พอพูดถึง Fairtex เขาก็จะพูดเลยว่าเป็นมวยไทย เราน่าจะเป็นผู้ผลิตรายเดียวในไม่กี่เจ้าของโลกที่เป็นเจ้าของค่ายมวยขนาดใหญ่ด้วย ในเมืองไทยเรามี Market Share มากที่สุด มีกิจกรรมทางการตลาดอยู่ทั่วโลก ถือว่าเป็นการแนะนำกีฬาตัวนี้ให้กับผู้รับชมแบบแมสอย่างเป็นทางการจะได้รู้จักมวยไทยมากขึ้น มวยไทยเนี่ยเป็นงานอดิเรกของคุณบรรจงนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นประธานบริหารของ Fairtex เราก็เริ่มซื้ออุปกรณ์มาใช้ในค่ายของเราเอง เราก็รู้สึกว่าคุณภาพของสินค้าน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้อีก เราก็เลยเริ่มทดลองที่จะทำอุปกรณ์ของตัวเอง มีลูกค้าใช้ไปก็เกิดชอบขึ้นมา ก็ถามว่าซื้อที่ไหน จากคนงาน 7 คน ปัจจุบันคนงานเกือบ 800 คน แล้วก็ มีส่วนแบ่งทางการตลาดเยอะที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้นะครับ ในการผลิตอุปกรณ์ชกมวย แล้วก็อุปกรณ์กีฬาการต่อสู้ Fairtex ก็มีทั้งตลาดในเมืองไทย แล้วก็ ตลาดที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เรามีวิธีแยกความแตกต่างของแบรนด์พวกเราเนี่ยออกจาก แบรนด์อื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกัน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง Product Development นะ Fairtex เนี่ยจะตั้งเป้าไว้เลยว่าจะออกสินค้าใหม่ทุกๆ 3 เดือนนะครับ วิธีการออกสินค้าของพวกเราก็คือการมองไปที่ปัญหาของผู้ใช้งาน เราก็ยังมีการคิดนวัตกรรมออกมาด้วย อย่างเช่นกระสอบตั้งพื้น ทั้งหมดในตลาดต้องเติมน้ำที่ฐาน แต่ของ Fairtex ไม่ต้องเติม คุณก็สามารถจะเตะที่ฐานได้ แถมยังยกตัวกระสอบออกมาทำออกกำลังกายอะไรอื่นๆได้อีกนะ Fairtex Diversify ธุรกิจ เราจึงมีการเข้าไปทำงานกับบริษัทอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเลย อย่างเช่น DHL ก็เป็นกลุ่ม Logistics Bearbrick นะครับ บริษัทที่ผลิตเสื้อผ้าเป็นแฟชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆ เข้าไปทำงานกับ artist ด้วย เพื่อผลิตสินค้าคอลเลกชันพิเศษออกมา เราน่าจะเป็นผู้ผลิตรายเดียวในไม่กี่เจ้าของโลกที่เป็นเจ้าของค่ายมวยขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่ง เพราะว่า target market ก็จะอยู่ที่ค่ายมวยนั่นแหละฮะ เวลาที่เราผลิตสินค้าออกมาเนี่ยเราก็จะส่ง ไปเก็บ feedback จาก target market จริง ๆ เลย ก็เลยค่อนข้างใกล้ชิดกับ target market สูง sponsorship ก็เป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งนะครับในการทำการตลาดก็คือเราก็จะเข้าไปทำงานร่วมกับผู้จัดกีฬาต่างๆ ทั่วโลกนะครับ เข้าไปสปอนเซอร์นักมวย ซึ่งก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ทั่วโลก หลักการหรือคอนเซปต์ของ Fairtex ในการทำให้สินค้าเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์ของคน บวกกับการ กลยุทธ์ทางด้านช่องทางการจัดจำหน่ายที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้สินค้า access ง่ายขึ้น ปัจจุบันมีลูกค้าหลายท่านก็จะซื้อสินค้าของเราไปใส่ โดยที่ เขาไม่ได้ออกกำลังกายด้วยมวยไทยเลยที่เรา add ฟังก์ชันนะครับเข้าไปที่ตัว สินค้า อย่างเช่นกางเกงลำลองที่คุณใส่ไปเดินชายหาด มองไม่ออกเลยนะว่ามันคือกางเกงที่สามารถเอาไปชกมวยได้ด้วย เพราะว่ามันผ่าขาด้านข้างสูงมาก 3 นิ้วอย่างเงี้ยนะเพื่อให้เตะได้ไงฮะหรือตรงเป้าเนี่ยจะมีวัสดุแบบยืดหยุ่นเป้าก็ไม่แตก อันนี้คือความต่างชัดเจน ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งที่จะแนะนำกีฬาตัวนี้ให้กับผู้รับชมแบบแมสอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่เล่นกีฬาพวกนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นปัจจัยเอื้อทางบวกกับอุตสาหกรรมอยู่แล้ว การที่เรานำมวยไทยเข้าไปเป็นที่รู้จักในโอลิมปิกเนี่ยมันก็เหมือนการปรับภาพลักษณ์ของมวยไทยให้เป็นสากลมากขึ้นไปอีก พอมันเอื้อกับตลาดเนี่ยการบริโภคอุปกรณ์หรือคนที่จะมาสนใจในกีฬาตัวนี้ ก็จะเป็นไปในทางบวกมันก็คือปัจจัยหนึ่งที่รวมกับปัจจัยอื่นๆแล้วนะตอนนี้จะทำให้อุตสาหกรรมมวยไทยเนี่ยขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอย่างแน่นอนครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ